สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเจ๋งจริงรายการดีๆที่จะพาทุกท่านเรียนรู้งานด้านการเกษตรอยู่กับผมป้อไทยโฮมเช่นเคยครับ และวันนี้เราพาทุกท่านมาที่งานวิถีข้าววิถีไทยนะครับผมริมคลองผดุงกรุงเกษมเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี่เองครับผมและงานครั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวนาของเรานะครับที่ได้มุ่งมั่นผลิตข้าวที่มีคุณภาพมาโดยตลอดครับและยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวนานะครับที่จะได้มาประชาสัมพันธ์ข้าวคุณภาพของดีของตนเองนะฮะและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางเพื่อจะเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรกับผู้บริโภคโดยตรงกันเลยทีเดียวนะครับผมเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกับผมเลยไปเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่กับท่านผู้อำนวยการดร.กฤษณพงศ์ศรีพงษ์พันธ์กุลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับอากาศร้อนไหมครับช่วงนี้
อากาศก็ปกติแล้วครับมันจาก
ปกติ
มีนาไปหาเมษาเนี่ยนะครับก็เป็นปกติของธรรมชาติของบ้านเราก็อากาศฤดูกาลฤดูร้อน
เป็นฤดูกาลของมันเลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการครับก่อนอื่นผมอยากจะถามหน่อยวัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดำริของท่าน นายกรัฐมนตรีนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านมีความมุ่งหวังมากๆเลยนะครับในการที่จะให้เกษตรกรเราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับกับเกษตรกรเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์สินค้าที่ตัวเองเนี่ยตั้งใจผลิต เพื่อเป็นข้าวคุณภาพ ซึ่งมันเป็นของดีที่อยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ช่วง
คือแบบใครอยู่ในมุมไหนเนี่ยก็เอามาที่จัด่งานนี้ได้เลย
ใช ใช่เลยครับคุณป้อใช่เลยครับ อันนี้เป็นโอกาสจริง ๆ เลยนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าถ้าเราเที่ยวในงานเนี่ยจะมีตั้งแต่ภาคใต้นะพัทลุงนครศรีธรรมราชเนี่ย
อืม
ขึ้นไปจนยันภาคเหนือนู่นเนี่ยแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่อะไรเนี่ยนะครับอีสานครับทุกมุมเลย
มากันทุกมุมเลย
อีสานเนี่ยก็จากร้อยเอ็ดเนี่ยไป ตะวันออกไปตะวันตกเลยฮะอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อครับ อย่างนี้ท่านผอเป็นคนไปคัดเลือกมาเองหรือว่าชาวนาเกษตรกรใครอยากมาได้เลยหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ยใครอยากมาก็มาได้เลยนะฮะถ้าเขาติดต่อโทรศัพท์ผ่านเข้ามาทางคณะผู้จัดนะครับ
อ๋อ
เราก็ให้โอกาสทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่ว่าใครก็มาได้เลย
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่มีความแข็งแรงนะครับ เพราะว่า
อืม
งานนี้จริง ๆ แล้วอยู่ตั้ง 32 วันนะครับตั้ง
32วันประชาชนก็มีส่วนร่วมอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ประชาชนก็มากันเยอะนะฮะ
เยอะเลยนะ
ณวันนี้เนี่ย จำนวนที่ผ่านมา 25 วันเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 37,000 กว่าคนละ
37,000 คน
ครับคนที่เข้ามาชมงาน แล้วก็มียอดสะพัดของเงิน
โอ้โห
ที่เกิดจากการซื้อการขายเนี่ยนะครับในหน้างานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5,770,000 กว่าบาท
5 ล้านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ขนาดแบบถือว่าจัดเล็กๆเนาะ
ครับผมครับ ครับผมครับผม
ไม่ได้แบบจัดเป็นเทศกาลยิ่งใหญ่
ครับผมครับ
ถือว่าแบบประชาชนเขาก็มีส่วนร่วมกันพอสมควรเลยทีเดียว
ครับผม มีส่วนร่วมเยอะเลยครับ เพราะว่าในงานเนี่ยมีในเรื่องของการฝึกอาชีพการที่จะแปรรูปเพื่อ
อ๋อ
เสริมรายได้
ครับ
พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับที่มีเวลาว่างๆก็สามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ข้าว
อืม
ใช้ข้าวซึ่งเป็นวัตถุดิบของดีของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับจากหลากหลายเนี่ยครับ
ครับ
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นขนมเป็นอะไรต่ออะไรที่เป็นอาหารเพื่อที่จะเสริมรายได้ได้
คือเอาข้าวมาแปรรูปได้อีก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่จะเป็นขนมบ้างอาจจะไปทำเป็นสิ่งอื่นที่ตัวเองถนัดได้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับผมและนอกจากนั้นนะฮะถ้าให้เป็นระดับสูงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับก็มีการ
อืม
สาธิตนะครับการทำเมนูอาหารจากข้าวที่เขาใช้ เสิร์ฟในภัตตาคารนะครับเพราะโดย
โอ้โห
สมาคมเชฟแห่งประเทศไทยจัดเอาเชฟชื่อดังเรียกว่า
โอ้
top 10 ในประเทศเนี่ยมาสาธิต
top 10 ในประเทศเลยฮะ
ครับมาสาธิตมาทำ ปรุงอาหารนะครับจากข้าวของดีบ้านเรานะครับเช่นข้าวลืมผัว
อืม ครับ
นะครับ
เดี๋ยวนะพอข้าวลืมอัวคืออะไรฮะ
ข้าวเหนียวดำพันลืมผัวเนี่ยข้าวลืมผัวนี่เรียกว่า
ข้าวลืมผัว
ชื่อก็แปลกใช่ไหมฮะ
โอ้โหแปลกผมไม่เคยได้ยินเลยฮะ
ครับแต่คุณป้อครับข้าวเหนียวดำลืมผัวเนี่ยนะครับ เป็นเรียกว่า คนที่มาชิมข้าวใน20ชนิดพันธุ์ที่ในงานเนี่ยนะครับ
ครับผม
เป็นอันดับหนึ่งเลยฮะเขาได้รับความนิยมเขาบอกว่าอร่อยที่สุด
เดี๋ยว พอ จริงว่าพอไม่ใช่ที่แบบ
นะจริงๆครับ
พ่อค้าแม่ขายเขามาชิมกันแล้วชิมปุ๊บลืมผัวเลยไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่ลืมสามีอย่างนั้นคือที่มาเนี่ยครับท่านฮะที่มาของคำว่าลืมผัวเนี่ยขอโทษนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วข้าวพันธุ์นี้เนี่ยเป็นข้าวพื้นเมืองที่อยู่ในทางภาคเหนือนะครับ
ครับ อ๋อ
ที่จังหวัดตาก
อ๋อ
อุ้มผางนะครับ คราวนี้ก็มีตำนานเล่ากันว่าเป็นเรื่องจริงกันนะครับว่า
เป็นเรื่องจริงเลย
ครับภรรยาเนี่ยก็หุงข้าวไว้นะครับแล้วก็เตรียมสำรับไว้แต่เผอิญเนี่ยสามีนี่ยังติดภารกิจในไร่ในท้องไร่ท้องนาอันนี้มันถึงเวลาที่จะทานข้าวแล้วภรรยารู้สึกหิวอ่ะก็เลย
อ่าฮะ
หยิบทานนะฮะ
อ๋อหยิบทานก่อนสามี
หยิบทานก่อนสามีแล้วก็กินซะเพลินจนหมด
อ๋อ
ก็เลยใช้ว่าอร่อยจนลืมสามีครับครับผม
อ๋อ คือลืมสามีว่าสามีกำลังจะมากินนะ
ใช่ครับผมใช่ครับผมครับครับ
โอ้โห นี่คือที่มาของข้าวพันลืมผัวแล้วก็มีจริงๆใช่ไหมฮะ
มีครับมีจริงๆเดี๋ยวไปชิมได้
เป็นลักษณะของข้าวเหนียวดำเหรอครับ
ครับเป็นข้าวเหนียวดำเป็นข้าวเหนียวดำ
อื ม
ที่ปลูกเป็นสภาพไร่ที่สูงนะครับ
อ๋อ
ข้าวพันธุ์นี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าปลูกในสภาพที่สูงระดับตั้งแต่ 400 เมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปถึงจะให้คุณภาพเต็มศักยภาพเขา
อ่าฮะ อ๋อเต็มศักยภาพเลยและอย่างนี้เนี่ยคือเราจะได้เห็นถ้ามาในงานนี้เนี่ยเราจะได้เห็นข้าวนานาชนิดนานาพันธุ์
ครับ ครับผม
ที่ครบถ้วนของประเทศไทยเลยป่ะครับ
ครับก็เรียกว่าคงไม่พูดคงใช้คำว่าครบถ้วนทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่เป็นที่ตั้งของถิ่นกำเนิดของข้าว
อืม
ซึ่งในประเทศไทยเรามีข้าวป่าที่เป็นต้นบรรพบุรุษของข้าวเนี่ยถึง5ชนิดใน22ชนิดของทั่วโลก
โอ้โห
ไม่น้อยเลยนะ5ใน22นะ
เยอะเยอะนะเกือบ
ครับแล้ว
1 ใน 4ส่วนเลยนะ
ครับผมแล้วก็ในข้าว5ชนิดเนี่ยเขาเรียก2ชนิดพันธุ์นะครับก็คือ Oryza rufipogon กับ Oryza nivara ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของข้าวปลูกของเราเลย เพราะ
อันไอชื่อฝรั่งใช่ไหมครับอันเนี้ย
ข้าวชื่อฝรั่ง
คือเป็นชื่อทางการใช่ไหมครับแต่ถ้าบ้านเราเขาเรียกข้าวพันธุ์อะไรนะ
ใช่ครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ ก็เป็นข้าวป่าก็เป็นเช่นหญ้าละมานอันหนึ่งนะครับและอีกอันหนึ่งก็เป็นข้าวป่านะครับเรียกว่าข้าวป่านะครับก็
อ่าฮะ อ๋อข้าวป่าเลย
ตรงนี้ก็เป็นทำให้บอกได้เลยในเชิงวิทยาศาสตร์เลยว่าประเทศไทยมีความหลากหลายทาง
อืม อืม
พันธุ์ข้าวมากมาย
พันธุ์ข้าวหลากหลาย
มากมายมากมาย
อย่างบ้านผมเนี่ยอยู่โซนมุกดาหารเลยครับก็คุณย่าคุณปู่ตอนนี้ก็ทำนาอยู่นะครับท่านผอ
ครับ ครับผมครับผม
คือแล้วส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นข้าวหอมมะลิอย่างนี้ป่ะครับหรือว่าเป็นพันธุ์ข้าวเหนียว
ครับ ครับ
ทั่วไปใช่ไหมฮะอยู่ทางนู้น
ถ้าภาคอีสานเนี่ย ตัวหลักเลยก็คือหอมมะลิแหละครับ
หอมมะลิใช่ไหมครับ
หอมมะลิครับหอมมะลิจริงๆเนี่ยมันเป็นชื่อทางการค้า
อ๋อ
หอมมะลิเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชื่อสินค้าหอมมะลิจริงๆก็คือประกอบด้วยข้าว 2,000 นะคือ
อ๋อ
ขาวดอกมะลิ105
อ๋อ
ที่มีชื่อเสียงดังที่สุด
อ๋ออ๋ออ๋อขาวดอกมะลิ 105 ครับ
ในโลกนะครับกับอีกพันหนึ่งก็คือกข15
อ่าข้าวกอขอ
ทีนี้กข15จริงๆก็มีรากฐานพันธุกรรมมาจากขาวดอกมะลิ105นั่นแหละ
อ๋อ
อีกพันหนึ่งที่โด่งดังเลยนะจากขาวดอกมะลิ105เนี่ยก็คือ ข้าวเหนียวกข6
อ่าข้าวเหนียวกอขอ
เนี่ยปลูกมากที่สุดในประเทศเลยข้าวเหนียวด้วยกันเนี่ย
ผมได้ยินคุณย่าผมพูดบ่อยมาก เออ ข้าวเหนียวกอขอข้าวเหนียวกอขอ
ครับข้าวเหนียวกข6อันนี้ก็จะถ้าหุงกินเนี่ยนะก็จะมีกลิ่นหอมนะครับส่วนมากเราก็จะรู้จักกันในนามแบบส้มตำข้าวเหนียวแหละ
อ๋อ อืม โอ้โหนี่สุดยอดของแซ่บเลยนะ
ครับผม ครับ
<laughs> ท่านผอทานข้าวเหนียวบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะผมเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียว
อืมกินแล้วมันอิ่มนานเนาะ
ครับ ครับครับอิ่มนานแล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันจะหวานนะ
<laughs> เนาะมันหวานก็เลยกินข้าวเปล่าๆยังหวานเลยนะ
อร่อย ครับผมครับผม ครับ
ครับผมแล้วท่านผอคิดว่า ในยุคเนี้ยฮะในช่วงที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ย ปัญหาที่เป็นปัญหาหลักที่สุดเลยของเกษตรกรชาวนาคืออะไรครับ
ในหมายถึงบ้านเรานะฮะ
ใช่บ้านเราเนี่ย
ผมมองอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันนะครับ
ครับ
ประเด็นที่1ก็คือว่าณวันนี้เนี่ย ด้วยสภาวะของ การเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ
อืม
ในเรื่องของการสื่อสารก็ดีโอกาสต่างๆก็ดีทางด้านเศรษฐกิจก็ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยชาวนาเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจที่งดงามนะครับในชนบ่ทนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างผมมองว่าชาวนาเนี่ยอาจจะมีจิตใจที่งดงามแล้วก็ทำให้ไม่ทันกับ
ใช ใช่ โอ้ใช่เนาะ
ผู้คนนะครับทางด้านทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือทำอย่างไรผมจะพูดว่าในแนวความคิดของผมไปเลยว่าเหมือนในความเห็นส่วนตัวเลยก็คือว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยมีข้อมูลืที่
ใช่ใช่ อ ม
ทันสมัย หมายความว่าทันกับผู้คนในโลกเนี่ย
เขาให้ทันให้ทันให้ทันยุคทันสมัยไป
ใช่ใช่ ทันยุคทันสมัยข้อมูลนี้ต้องเป็นข้อมูลทั้งข้อมูลเชิงวิชาการ
อืม
ข้อมูลทางด้าน ข้อมูลทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่สังคมนะครับ
อืม ครับ
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยกับการดำรงเลี้ยงชีพในแต่ละวันนะครับอันนี้อันหนึ่งนะครับเรื่องของข้อมูล
ใช่ครับใช่อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยภาครัฐเองกระทรวงเกษตรเองก็พยายามที่จะ ทำอย่างไรให้มันข้อมูลเนี่ยเกษตรกรเข้าถึงข้อมูลและเอาไปใช้ประโยชน์ได้
อืม อ่าฮะ
ในทุกมิตินะครับอันที่สองก็เป็นเรื่องของปัจจัยการผลิต
ครับ ปัจจัยการผลิต
ปัจจัยการผลิตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้ก็มีคำพูดอิทธิอยู่หลายคำนะเช่น
อ่า
อย่างที่พระท่านนายกเราบอกว่าเราหันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ดีไหม
อ๋อเกษตรอินทรีย์
เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพื่อใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่
ครับ
ให้คุ้มค่าให้มีความยั่งยืนนะครับตรงนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกษตรกรเรามุ่งที่จะ
อ่า
ผลิตเพื่อเน้นผลผลิต
อืม
เน้นให้ได้ผลผลิตมากๆแข่งกันให้ได้ผลผลิตมากๆโดยที่ไม่ได้ดูต้นทุนการผลิตโดยที่ไม่ได้ดูว่าปัจจัยการผลิตที่ใส่เข้าไปนั้นทำให้ตัวเองขาดทุน
นะฮะ อ่า
อันนี้ไม่ดีเลยฮะอันนี้อันตรายกับเกษตรกรใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ปัจจัยการผลิตทำอย่างไรให้ปัจจัยการผลิตในประเทศเราถ้าจะผลิตแบบอุตสาหกรรมก็ควรจะให้มีปัจจัยการผลิตที่ถูกลงนะครับ
อันนี้ก็มีแต่เสียกับเสียเนาะ อืมต้นทุนที่ถูกลง
แล้ว ต้นทุนที่ถูกลงกับให้มีความสมดุลกับผลผลิตที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็คือทำอย่างไรให้ผลผลิตได้เพิ่มขึ้นต้นทุนถูกโดยใช้ปัจจัยการผลิตอย่างคุ้มค่าอย่างถูกต้องนะครับ
ครับ อืมต้นทุนน้อย อืม
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ คงจะต้องให้ความสำคัญนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม
ถัดมาอีกอันหนึ่งก็คือความรู้สู่การปฏิบัติในเชิงวิชาชีพของการทำนา
อ๋อ
ผมพูดอย่างนี้ฟังแล้วงงใช่ไหม
เออเออมันค่อนข้างเป็นศัพท์ทางวิชาการ
จาก มีตัวเลขอยู่ว่านะครับเกษตรกร ที่เป็นเกษตรกรทั่วไปนะครับโดยเฉลี่ยของประเทศแล้วเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงเช่นในอดีตที่ผ่านมาปีถัดมาปีที่ผ่านมาเนี่ยพูดง่ายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมีต้นทุนการผลิตข้าวเนี่ยตันหนึ่งเนี่ยในบ้านเราเนี่ยที่เป็นโดยเฉพาะนาในภาคกลางที่ใช้ชลประทานเนี่ยนะครับตันหนึ่งอยู่ถึงประมาณถึง 6-7 พันบาทต่อตันข้าวเปลือก
หกเจ็ด นี่คือต้นทุนการผลิตเหรอฮะ
6-7 ใช่ใช่ใช่
โห
นะครับอันนี้คือเกษตรกรทั่วไปนะครับที่ถัวเฉลี่ยนะครับทั่วไป
สูงมากนะผมว่าสูงมาก
ครับทีนี้เกษตรกรที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมการข้าวอันนี้เขาก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 4-5 พันบาท นะครับภาพมันจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ
อ๋อก็ลดลงมา
แต่ที่เกษตรกรที่เป็นเกษตรกรปราดเปรื่องนะ
ปราดเปรื่อง
เปลืองเป็นผู้นำเกษตรกรในชุมชนเนี่ยนะ
เออ
เกษตรกรเหล่านี้เนี่ยเขามีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเห็นไหมฮะมันต่างกันตั้งเยอะ
โอ้โห มันต่างกัน
อันนี้จึงเป็นช่องว่างนะฮะที่ผมมาบอืกว่าการทำอย่างไรให้เกษตรกรมีช่องว่างในการเข้าถึงองค์ความรู้และก็การเอาความรู้และเทคโนโลยีเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติได้
อ ม อืม
ให้ได้เหมือนเกษตรกรปราดเปรื่องหรืออย่างน้อยก็ให้ได้เหมือนกับที่กรมการข้าวไปแนะนำหรือกระทรวงเกษตรไปแนะนำ
อืม ครับ คือวัตถุประสงค์เนี่ยคือก็คือถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเกษตรกรทั่วไป
ครับ
ยังไงก็ได้ขอให้เป็นเกษตรกรในลักษณะของปราดเปรื่องเนี่ยมันจะดีมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับขอให้เป็นเกษตรกรที่ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะ
อืม
ของปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ
อื ม ครับ
ก็คือต้องมีความรอบรู้
มีความรอบรู้
มีสติปัญญามีความรอบรู้
อ
ใช่ไหมฮะรอืบรู้และมีสติปัญญาแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือต้องมีคุณธรรม
ม อ๋อต้องมีคุณธรรมของตัวเอง
นะครับมันถึ งจะเดินไปได้นะครับ งานวิถีข้าววิถีไทยเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรตัวเป็นๆเลยนะตัวจริงด้วยนะครับที่มา
อ่าฮะ คือแบบมาจากท้องไร่ท้องนาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นท่านเข้ามาปั๊บเนี่ยท่านอาจจะหาซื้อสินค้าที่เห็นกับตาใน ไม่มีในห้างนะครับหรือในห้างก็แพงพูดง่ายๆแต่ที่นี่เขาทำไมเขาขายได้ถูกครับเพราะเขาผลิตเองไงครับ
อ่าฮะ แพงแพงใช่ ใช
ตรงนี้คือสิ่งที่ถ้าเห็นอกเห็นใจนะครับเราก็มาซื้อมาอุดหนุนกันนะครับแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันนะครับที่อยู่ในเมืองก็สามารถจะเข้าถึงสินค้าได้ทั้งที่บาง
่ อืม ครับ
ข้าวบางชนิดเนี่ยไปหาซื้อไม่ได้
อืมใช่มันหายากเนาะสำหรับคนชุมชนเมืองอย่างพวกเรานะครับที่แบบ
ครับผมหายาก ครับผมครับผม
ก็มองไปทางไหนก็เจอแต่ตึกราบ้านช่องรถรามากมาย
ครับผมครับ
ไม่มีเห็นต้นข้าวทุ่งนาอะไรเลยแต่วันนี้เนี่ยเรายกทุ่งนาเนี่ยมาอยู่ที่ใจกลางเมืองเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม ครับเรายกเอาคนที่อยู่ในทุ่งนามาเอาผลผลิตมา
อ่า <laughs> เอาผลผลิตมานะไม่ได้เอาทุ่งนาเป็นแปลงมานะครับ
<laughs> เอาผลผลิตมาครับครับครับผมครับครับ
อ๋อและนี่คือปัญหาหลักๆใช่ไหมครับ
ครับผม
และก็อย่างที่ว่าวิธีแก้ปัญหาก็น่าจะแก้ปัญหาด้วยตัวเกษตรกรเอง
ด้วยตัวเกษตรกรเป็นตัวหลักแน่นอนแล้วครับแต่ว่าต้องอาศัยการสนับสนุนจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับประชาชนผู้บริโภค
อืม อืม ครับ
นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วผมในส่วนตัวแล้วผมมองว่าสิ่งที่จะกระตุ้นให้เกิดการขยับเขยื้อนได้เนี่ยคือปลายทางเลยปลายน้ำพูดง่ายๆถ้าสมมติว่าผู้บริโภคเข้าใจในสินค้านะครับแล้ว
อืม อ่าฮะ
มีความเห็นใจ ทำไมสินค้านี้มีน้อยราคามันแพงแล้วก็มีคุณภาพเหล่านี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดแรงผลักดันให้เกษตรกรมีกำลังใจในการที่จะดำเนินการ
อื ม
เราบอกถึงว่าคุณภาพของสินค้าเช่นข้าวอินทรีย์อย่างนี้หรือข้าวที่เรียกว่าข้าว ปลอดภัยจากสารพิษ
อือฮึ
เกษตรกร ถ้าสมมติว่าผู้บริโภคหรือผู้ซื้อข้าวเนี่ยอย่างเราท่านเนี่ยนะครับให้ความสำคัญแล้วก็ให้ราคาเขาหน่อยนึงนะครับเมื่อเราให้ความสำคัญมันก็จะส่งผลไปสู่ต้นน้ำที่ผลิตด้วยว่า
ครับ อืม
เกษตรกรเห็นว่า ข้าวอินทรีย์เนี่ยมันได้ราคาเนาะ แล้วแม้ผลผลิตมันจะต่ำหน่อยแต่ว่าผู้ที่ผลิตเนี่ยเนื่องจากว่าใช้ทรัพยากรอย่างระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีเข้าไปปะปน
ครับผม อ่าฮะ อือฮึ
ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นตัวผู้ผลิตเองก็สุขภาพดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมท้องไร่ท้องนาที่อยู่บริเวณหมู่บ้านก็ดีขึ้น
สภาพแวดล้อมตามนั้นก็ดีขึ้นเนาะ
เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่น่าอาศัยนะครับอย่างนี้ครับ
อืม ครับผม อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ผมก็เชื่อมั่นว่าเกษตรกรเนี่ยก็จะหันปรับตัวเองโดยอัตโนมัติ
เออ
เพราะว่า ไอ้ตัวปลายน้ำนี่แหละตัวที่เป็นผลเนี่ยรายได้ของเขาอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยพึ่งพาตนเองได้อีกจุดหนึ่งนะครับของประเทศไทยเราจริงๆที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยเราก็คือว่า
ใช่นั่นคือรายได้ของเขาอืม จุดไหน
ด้วยการที่ประเทศไทยเรามีความหลากหลายทางพันธุ์ข้าวเนี่ยมากมาย
อ่าฮะ
จะมีข้าวพื้นเมืองอยู่มากมายเลยนะครับในธนาคารเชื้อพันธุ์เราเนี่ยมีการเก็บรวบรวมถึง 24,000 ตัวอย่างชนิดพันธุ์
24,000 ตัวอย่างชนิดพันธุ์เลย
24,000 ตัวอย่างที่รวบรวมจาก ทั่วประเทศที่เป็นข้าวของไทย
ครับ
และในจำนวนนี้เรามีอยู่ถึงประมาณ4ไม่น้อยกว่า 5,400 ชื่อที่ไม่ซ้ำเลย
อือฮะ ไม่ซ้ำเลยเหรอ
ไม่ซ้ำเลย 5,400 ชื่อไม่ซ้ำเลย
โหคุณผู้ชม 5,400 กว่า
เพราะฉะนั้นหมายความว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีข้าวที่เป็นพันธุ์ต่างๆที่มีความแตกต่างทางพันธุกรรมเนี่ยอยู่เยอะมากเลยทำอย่างไรให้คนที่เกษตรกรที่เขาปลูกเพื่อไว้บริโภคเองเนี่ย
เยอะเนาะ
เขาได้ปลูกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไป
เพื่อให้เขาได้จำหน่ายด้วย
สามารถ ได้จำหน่ายส่วนที่เหลือได้จำหน่ายเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ให้ได้จำหน่ายในราคาที่สูงกว่าข้าวขาวที่ผลิตง่ายๆสัก3
อ่า
เท่า 4 เท่าอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่น่าสนใจเนาะ
เขาก็จะอยู่ได้ใช่ไหมล่ะเขาก็จะอยู่ได้เราท่านเนี่ยกินข้าวเนี่ยวันหนึ่งกินเท่าไหร่เองนะครับไม่ได้มากเลยนะครับ
อืมครับใช่
เราใช้จ่ายกับอย่างอื่นเนี่ยมากกว่าข้าวเยอะเยอะนะ
โอ้โหมากกว่าอีกค่าแท็กซี่นี่แพงกว่าค่าข้าวอีกทุกวันเนี่ย
ครับครับผมใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับว่าทำอย่างไรให้ผู้บริโภคคนไทยทั้งประเทศเนี่ยซึ่งกินข้าวเป็นอาหารหลักเนี่ยนะ
<laughs> ครับ อืม
ได้หันกลับมาให้ความสนใจในเรื่องของข้าวสุขภาพข้าวที่ปลอดภัยจากสารเคมีสารพิษต่างๆเหล่านี้นะครั่บถ้าพวกเราให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เวลาเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เลือกซื้อข้าวในห้างหรือจากตลาดไหนเราก็มุ่งหวังลงไป
อืม ใช อ่าฮะ
พินิจพิจารณาแล้วก็เลือกสรรสินค้าข้าวเหล่านี้ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ย หันกลับมาดูแลตนเองในการที่จะผลิตข้าวคุณภาพโดยเฉพาะการทำข้าวอินทรีย์
อืม อืม ใช่ใช่
ครับผมถ้าทำเป็นข้าวอินทรีย์แล้วเนี่ยแน่นอนเลยมูลค่าของเขาเองเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่โลกแนวโน้มที่คนทั้งโลกเนี่ยเขาอยาก
มัน โอ้โห ใช่เขาชื่นชอบอยู่แล้วนะอย่างเงี้ยสิ่งที่ปลอดสารพิษเนี่ยมันเป็นอะไรที่บำรุงร่างกายตัวเองด้วย
ใช่เขาชื่นชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับ ครับผม ครับผม ตรงนี้ก็ช่วยจะทำสามารถผมเชื่อในโดยส่วนตัวเลยว่าจะช่วยขับเคลื่อนความอยู่ดีกินดีของเกษตรกรได้แล้วก็จะทำให้ทรัพยากรของประเทศในเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ยนะผมว่ายั่งยืนนะครับผม
แน่นอน อืมใช่ครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยท่านผอครับ
มากมายนะคะในช่วงเที่ยงค่ะพบกับดนตรีและชุดการแสดงจาก
บอกประชาชนเนี่ยครับมาเลยงานนี้เป็นยังไงครับผอ
กรุงเทพมหานครนะคะและในช่วงบ่ายค่ะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าพบกับการฝึกอบรม
ครับผมก็จะ ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้อง
อาชีพอีกหนึ่งช่วงหนึ่งของเรานะคะประมาณบ่ายโมงครึ่งสาธิตให้ชมกันนะคะ
ประชาชนโดยเฉพาะ ชาวกรุงเทพมหานครนะครับ งานวิถีข้าววิถีไทยที่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมไปพร้อมๆกันด้วย
ข้างทำเนียบ เลียบคลองผดุงกรุงเกษม
และในช่วงเย็นค่ะพบกับการละเล่นดนตรีภาคใต้นะคะในเวลาที่
เขตดุสิตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับที่จะได้มาแสดงน้ำใจนะครับแบ่งปันความสุขให้กับเกษตรกรชาวนา
ว่างนะคะก็เรียนเชิญมาลงทะเบียนได้เลยนะคะที่บริเวณเวทีกลางของเราเดี๋ยวเราจะ
ผู้ซึ่งตั้งใจในการผลิตข้าวคุณภาพ
ทำในส่วนของลิปบาล์มนะคะไปพร้อมๆกันซึ่งวันนี้
ด้วยตัวของเขาและด้วยกลุ่มเกษตรกรของเขา
ท่านอาจารย์กอบแก้วนะคะจะมาสาธิตให้เราได้ชมกันรวมถึงท่านบอกว่า
ซึ่งเกษตรกรเหล่านี้ถือว่าเป็นเกษตรกรที่อุตสาหะวิริยะนะครับในการที่จะ
ใครที่มาร่วมลงทะเบียนก็เดี๋ยวจะได้ในส่วนของลิปบาล์มที่ทำมาจากน้ำมันรำข้าวนะคะติดไม้ติดมือ
พัฒนาอาชีพแล้วก็พยายามที่จะสร้างความมั่นคงแล้วก็ผลิต ข้าวที่มีคุณภาพดีๆนะครับเป็น
บ้านไปด้วย
อืม
ข้าวที่เขาไว้กินเองด้วย
นะคะ ตอนนี้ใครที่
แล้วก็เหลือก็ไว้ขายนะครับแบ่งปันมาให้พวกเรา
ยังว่างอยู่นะคะเดินมาเลยที่บริเวณเวทีกลางค่ะ
ได้จับซื้อ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะทำไปพร้อมๆกันในส่วนของลิปบาล์ม
หาซื้อกันนะราคาถูก แล้วก็ ด้วย โอกาสที่จะถึงวันเทศกาล
ซึ่งเป็น สินค้ายางใน
ปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์ก็อยากวิงวอนท่านนะครับได้มาหาซื้อ
อ่า
สินค้าข้าวคุณภาพเหล่านี้ซึ่งในราคาที่ถูกนะครับ ได้เป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคนที่เรารักให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะไปไหว้เคารพแล้วก็รดน้ำดำหัวนะครับ
อ่า
พูดง่ายๆก็คือข้าวคือชีวิตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็กล่าวกันว่าในหลวงคือดวงใจข้าวไทยคือชีวิตนะครับ
อ่า
ข้าวเป็นอาหารหลักนะครับท่านให้ข้าวก็คือให้ชีวิตนะครับ
ครับ
ท่านให้ข้าวที่มีคุณภาพที่ดีให้สิ่งดีๆก็คือให้ชีวิตที่ดีๆกับคนที่ท่านรักครับขอบพระคุณครับ
ครับ โอ้โหนะครับผมชอบคำนี้มากในหลวงคือดวงใจข้าวไทยคือชีวิตโอ้โห
ครับผมครับผม
วันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากครับ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
นะครับ แล้วครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะครับผมผลิตภัณฑ์ข้าวที่หายากและเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวจากเกษตรกรชาวนาอย่างแท้จริงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและวันนี้เราก็ได้ข้อมูลความรู้ต่างๆนานาเกี่ยวกับงานวิถีข้าววิถีไทยอย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้นะครับเวลาหมดเวลาจำต้องจากลากันไปครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดยาน้ำสมุนไพรยงเหิงน้ำดื่มจอยหมาดครับและเช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยที่ JC Shop ของเรามีจำหน่ายให้ท่านอย่างครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับผมติดต่อที่ JC Shop ทั่วประเทศทุกสาขานะครับ และมาติดตามกันต่อไปว่าอาทิตย์หน้าเราจะพาท่านไปสถานที่แห่งใดกับรายการเกษตรเจ๋งจริงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วเด้อ อุ้ยนี่ไงข้าวลืมผัว
อันนี้เนี่ย ข้าวลืมผัวเอาเลยครับ
เดี๋ยว ชิมได้ไหมครับ โอ้ยพอดีไม่มีผัวมีแต่เมียมันจะลืมเมียไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เป็นนวัตกรรมการแปรรูปของข้าว
อ๋อ อ๋อ
นะคะ เปิดปุ๊บรับประทานได้เลยทันที ไม่มีสารค่ะ
เอาเลยฮะ